โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาเริ่มการสร้างฟอร์ม Category Management และก็ทำการออกแบบฟอร์มกันนะครับ อันดับแรกนะเราจะทำการทบทวนนิดนึงว่านะครับในเลคเชอร์ที่ผ่านมาเราได้เสร็จสิ้นในส่วนของฟอร์ม Product Management แล้วนะครับอาจารย์ Start Project นิดนึงนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก็ล็อกอินเนาะแล้วก็ในส่วนที่เราจัดการก็คือตรงนี้ Product Management เสร็จสิ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ ในเลคเชอร์นี้เราจะมาต่อในส่วนนี้นะครับในตัวจัดการหมวดหมู่ตรงนี้ Category เห็นไหมครับ ซึ่งเรายังไม่มีฟอร์มที่ใช้สำหรับการ จัดการนะครับ การจัดการก็เหมือนกับฟอร์ม Product เลยเนาะก็คือจะมีการนี้เพิ่ม ลบแก้ไขแล้วก็ Search อะไรต่างๆนะตรงนี้นะ คือถ้าเรามีพื้นฐานจาก Product Management Form แล้วเนี่ยในในฟอร์ม Category ตัวนี้ก็จะง่ายเลยเนาะอ่ะโอเค อาจารย์ก็จะมาสอนนะการสร้างฟอร์ม Category Management แล้วก็สั่งให้เปิดจากเมนูไฟล์ตรงนี้เนาะ